ได้ทำฌาปนกิจได้ใช่ไหมเนี่ย
ทำค่ะแต่ไม่ได้ตังค์ค่ะ
ทำค่ะ
เอ้า
อีก3 เดือนค่อยมาเอา
ยังไงอ่ะ
ไม่ได้เชิญเขาเป็นประธาน
ไม่เชิญเขาเป็นประธาน
ฮะ อะไร
ไม่ได้เชิญเขาเป็นประธาน
ใคร
อาเดชา
เดชา เขาก็เลยดึงไป3
อ้าว
เขาก็เลยดึงไป3
เดือน
เดือนเขา
เขาไม่จ่ายเหรอ
ไม่จ่ายต้องไปจ่ายค่าทำบุญเขาอีก1,100
ตกมีอย่างนี้ด้วย
อ๋อไปจ่ายค่าทำบุญก็ 1,000
เขาขอเป็น 1,100แล้วก็ที่แรกบอกว่าไม่ให้
ประมาณเท่าไหร่
ทำบุญเป็น1,100แต่เงินที่เราจะได้มัน90,700ค่ะ
ไม่ ศพละ
10 บาท
10 บาท
ค่ะ
900สมาชิก
ก็เลยไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์
ยังไม่ได้ เอามีอย่างนี้อีก
ก็มีแต่ศพที่นั่นนะได้ศพที่พระมาก่อนหน้า
ถ้าให้เป็นให้เป็นประธานให้เขาเป็นประธานก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก็จะ
อ๋อถ้าให้มาเป็นประธาน
จะจ่ายทันที
ใช่ค่ะ
ได้แต่เขาก็จะได้
ก็จะได้เงินฌาปนกิจ
จะได้วันนั้นเลยได้วันที่แรกวัน
ค่ะ
ครับ
ที่เผาเลยค่ะ
900
แต่นี่เราต้องการ ญาติเนี่ยต้องการให้ท่านนายก
ครับ
จ้ะ
มาเป็นประธาน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางโน้นก็เลยยังไม่จ่าย
ยังไม่จ่ายบอกรออีก3 เดือน
ก็ยังไม่จ่ายก็บอกให้เป็น3 เดือนค่ะ
รออีก3 เดือนอ้าวกฎเกณฑ์นี่มายังไงเนี่ย
รอ3 เดือน
ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนไม่มีแต่มาตอนนี้
ฮะ
เพิ่งมีศพแรกเนี่ย
มีเริ่มจะมี เนี่ย
อ๋อ
ไม่เคย
ไม่แรกนั่นหนูเห็นมาหลายศพแล้ว
อ๋อ
หลายศพแล้วเหรอ
ใช่ตั้งแต่ที่คุณตีรูปได้
อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าแบบเห็นเขาพูดกันแต่หนูก็ไม่รู้ไงแต่อันเนี้ยแต่เคยเห็น
ครับ แล้วเอายังไงเรา
เขาไม่เอาไงทำไงเขาได้ล่ะ
ก็ต้องรอ 3
ก็มันอยู่
ก็
เดือน
ที่เขา
รอ3 เดือนเนี่ยก็เดี๋ยวก็บอกกับท่านว่า เดี๋ยวไปกู้เขาไม่เป็นไรเสียดอกเอาหน่อยก็แล้วกัน ทำภารกิจไม่ได้ ก็ต้องไปกู้เงินเขามาทำศพก่อน มันธรรมดานะเขาไม่ให้เราเอาได้ยังไงอ่ะ
แต่ทางญาติเนี่ยไปขอให้ท่านนายกมาเป็นประธานให้
ใช่
นายกปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่า
ท่านตรีลุปเนี่ย
ใช่
ใช่
อ๋อ
อ่า
พอเชิญท่านตรีลุปแล้ว
เขามาขอ เขามาขอไปขอเป็น
ต่อไป
ประชุมเพลิงอ่ะเป็น
ขอเป็นประธานประชุม
ประธาน
อ๋อท่านชุมเพลิงแล้วท่าน
เพลิง ค่ะ
ก็ ยังไม่เข้าใจนะธรรมดาญาติอ่ะเอาใครเป็นก็ได้ไม่จำเป็น
อ๋อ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 ใช่
ใช่ไหม ไม่ต้องเป็นนายกก็ได้เราคนมาหาคนเราก็ได้เราอยู่ที่ตัวเราจะเลือกใครใช่ไหมไม่จำเป็นไม่ต้องเอาคนนั้นคนนี้คนใหญ่คนโต
อ่า อ๋อ อ๋อ อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงแล้วอ่ะ
ก็แล้วแต่
ใช่มันอยู่ที่เจ้าภาพ
เจ้าภาพศรัทธา
ใช่ค่ะ
เอาคน เชิญคุณเป็น ไม่ใช่นะเชิญคนนี้ก็ได้เราจะเชิญใครแล้วแต่เราจะต้องเชิญไม่จำเป็นจะต้อง
คือ
ให้เขา
ที่สนิทกัน
ที่สนิทที่รักที่เรารักค่ะ
ที่เป็นเราที่เรารักเราเคารพ
ใกล้
เราชอบ
อะไรเงี้ย
แต่นี่มามีกฎ
แต่นี้
มัน
กติกา
มี
ไม่กด
ตัวนี้
มากดแบบนี้ไง
กติกาไม่ใช่มันไม่ใช่ไง
แต่เจ้าอื่นเนี่ยที่เอาทีมเขาเนี่ย มาเนี่ยเขาจะจ่ายทันทีเลยต่อหน้างาน
ใช่
ก็วันนั้นเขาก็จ่ายต่อหน้างานไปกลับไปนู่นมาแล้วมาเจออาทีเอาเขาจ่ายแล้ว
วัน เราก็ว่าเดี๋ยวเราได้ยังไม่ได้
ก็บอกว่ารออีก3 เดือน3
อ่ะ
เดือนก็3 เดือนขอบคุณมากค่ะ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
รอ3